สวัสดีครับ อากาศตอนเย็นครับ เริ่มหนาวแล้ว อำเภอวังน้ำเขียว นี่ก็ไปดักหนูท้องขาวมาได้ครับ อยู่กับป่าข้าวโพดแล้วนายเนาะ วันนี้ทำอะไรน้องเชฟเมนู ผัดหนูท้องขาว
ผัดหนูท้องขาว
เอาตั้งกระทะ น้ำมันร้อนแล้วทำไงนาย ใส่พริกแกง เออ นี่เลยครับพริกแกง เออ อีก ใส่อีก ทำแบบนี้เครื่องต้องถึงแน่นายเด้อ เออ เอาหนูลงไป นั่นแหละ เออ นี่แหละครับ ชีวิตบ้านนอกของนาเองเด้อ อู้ สุขใดเราจะเท่าอยู่บ้านเรา เออ ขั่วหนูนี่ผมย่างก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทำแบบบ้านๆเลยครับ บ้านนี้ เออ จำได้ไหมที่พ่อให้ทำ เออ เออ ไปเอาน้ำมายองนิดไป ไปตักน้ำมา เออ วางไว้ เออ วางไว้เลยนะ เออ นั่นแหละ นี่ นี่ ไป นี่ก็ฝึกให้ลูกเลย ก็ภูมิใจได้ฝึกให้ลูกไป แต่ว่าใหญ่ขึ้นไปก็ไม่รู้เขาจะเป็นไงครับ เพียงแต่ว่าอยู่กับเองเองก็ฝึกให้เขาทำมาหากินนี่แหละครับพ่อพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ดักปลาไหล พอดักปลาไหลได้ตัวหนึ่งเนาะนายเนาะ มองเก่าแล้วครับ หลังบ้าน เอาเทใส่ไม่ต้องมาก พอ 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 มาวาง มาวาง มาพอวางให้ เออ ได้กินก่อน เออ นั่นแหละ เออ นั่นไง ส่วนผสมมีอะไรนะ บอกท่านผู้ชมด้วย
มีรส ผงชูรส รสดี แล้วก็
ซอส
ซอส แล้วก็ซอสหอย น้ำปลา
โอเค เพิ่มเติมคือซอสกับซอสหอยนะนายเนาะ ครับ ปรุงรสเลยนาย ชอบแบบไหน
ใส่รสดีก่อน
เออ เปิดฝา ใช้ของพอเลิกใช้ก็ปิดฝาไปเด้อนายเด้อ เออ เออ ใส่อีกนิดนึง อีกนิดนึง นั่นแหละ ให้นายก็จำไว้เด้อ พ่อบอก เออ ให้นายก็ก้าว เออ ช่วงนี้เด็กน้อยปิดเทอมครับ ก็เลย ฝึกให้เขาหากินได้ ช่วงนี้ก็ปิดเทอม อันนี้เราผงรส
อ๋อ ผงชูรส
รสดี ถ้ารสไม่ดีคือ
รสห่าง
เออ แมวก็ระเบิดเลย ไป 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 เออ
ต่อไป
ใส่ซอส ซัดลงไป พอ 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 เออ ไม่ต้องใส่หลายแล้ว
ต่อไปซอส
ของธรรมชาติอร่อยอยู่แล้วนะนายเนาะ
ครับ ก็ยังไง
ของบ้านนอกนะ โอ้ ไปเอาขวดใหม่มาเลย ซอสหอยมันมีขวดเดียวนี่แม่ ไปไหน ไปเอามาไป อันเก่าหมดเลยนี่แม่ เออ หมดแล้วว่าอันเก่า เออ ไหนๆ นาย เออ โอ้ เอาขวดใหม่มา <laughs> ฮะ ยังไงก็จำไว้ อีกนิดนึง พอ น้ำปลา เออ นั่นแหละ พอ มาเดี๋ยวพ่อซัดใส่อันนี้ให้ เออ ใส่ทัพพีให้ ทำของกินทำไมเขาต้องการรสแบบไหนไว้ก่อนนาย ที่พ่อเคยบอก
รสจืด
รสจืดเนาะนายนะ ให้ลูกชายก็จำได้ครับ รสจืดทำไม เพราะว่าถ้าพ่อต้องให้ทำให้จืดก่อน
ว่ามันจะแก้ไขได้
เออ มันจะแก้ไขได้ครับ นี่ลูกชายบอก
ถ้าทำรสจืดไว้ มันก็ดีดี
เออ เออ คนนะครับ ชอบไหมนายทำแบบนี้ นั่นแหละ ใหญ่ขึ้นไปจะได้มีวิชาความรู้ ทำมาหากินได้นะนายนะ นี่ครับ เก็บบอนจืดกับสวนมาครับนี่ มาให้แม่ แล้วก็พริก เออ อันนี้ก็บ้านเรียกกะเพราหูช้างนะครับ จากอื่นเขาเรียกอะไรครับ นั่นแหละ กะเพราใบใหญ่เนี่ยครับ บางคนก็เรียกใบสะระแหน่อะไรก็ไม่รู้กันนะ ใบยี่หร่านะ เออ ใส่น้ำนิดนึงนะ ใส่น้ำนิดนึง ไม่ต้องหลายเด้อนะเนี่ย พอคลุกคลิกคลุกคลิกนี่ นิดนึง พอ เออ รอเดือด
เอาฝาหนึ่งมาปิด
เออ ปิดไว้ เออ นี่นายก็ไป อันนี้มาเด็ด เด็ด เด็ดใส่เนี่ย นี่ครับ ให้ลูกเด็ด ขณะที่รอเดือด เออ
หอมดีฮะ
หอมไหมนาย ก็บ้านเรียกกะเพราหูช้างนะครับ ถ้าอื่นเขาเรียกว่าอะไรครับ นี่ครับ ใบใหญ่ครับ ใส่มากหอมมากใส่น้อยหอมน้อยนะนายเนาะ
ครับ
งั้นเราก็ต้องใส่หอมใส่หลายๆจะได้หอมเนาะนายเนาะ
ครับ พอหมดแล้วตอนนี้
พอ เปิดฝาดูดูนาย เออเอาชิมก่อนเอาวางเออ
ชิมน้ำก่อนเลย
ชิมน้ำเป่าได้เลยนาย เป็นไงบอกเลย
อร่อย
ใช่ไหมนะ ไหนผมลองชิมดูครับ โอ้หอม นี่ครับพวกหนูนี่มาย่างแล้วก็มาพัดเลยครับหอมเอานายใส่ นี่กะเพราหูช้าง ใส่หมดเลยแหละ ใส่หมดเลยกำไปหมดเลย อีก เออนั่นแหละพอนี่อันนี้พอเด็ดไปละใส่รส คน เออ ดูอะ แน่ ลูกผมชื่อเชฟเลยครับเชฟ กับผัดหนูอาหารบ้านๆ ได้ครึ่งกระทะเลยไหมหนูตัวใหญ่เท่านายเนาะ หนูช่วงนี้มันกำลังกินข้าวโพดครับโอ้ยพ่อแม่ ทั้งหนูทั้งนกนะครับ เอายางกระติกไปยิงทุกเช้าทุกค่ำเลยนกตบมือดึงอะไรดึงแล้วนายเนาะนกแขก
บางทีก็จุด
เออนั่นแหละนายเนาะไป ต้องการให้มันออกหนีจากสวนเนาะนายเนาะ โอ้หอมเลยครับ ตักใส่เลยนาย ให้ท่านผู้ชมดูดูเอาเดี๋ยวพ่อจับเลย ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งทำอะไรเออ นี่ครับก็พอได้รู้เวลาไป นี่นะพอตั้งยังไงมา นะพอตั้งยังไง ผัดกะเพรา หนูกระสวน ตัวใหญ่คันครับหนู เนื้อคือจะหวานนะกินแต่ข้าวโพด ตักน้ำมาใส่นาย น้ำใช่นะ นี่ครับไม่ต้องมีพิธีรีตองครับบ้านนี้เทใส่เลยนาย เรียบร้อย นี่แหละครับ ชีวิตบ้านนอกของนาเองแก ง่ายๆ เดี๋ยวข้างหม้อต้มบอนให้แม่ผมก่อนครับ ให้เดือดก่อนนี่แม่ค่อยใส่บอน หรือใส่เลย
ก็ให้มันเดือดก่อนเอาฟืนใส่หลายๆ
นี่
ก็ได้
ครับ นี่ก็ยูคากับสวนนี่ครับ ไปหักมา วางตอนเที่ยงตอนบ่าย นี่ครับ นั่นแหละ เดี๋ยวไปเอามาอีกพรุ่งนี้เนาะ ยูคา เดี๋ยว นี่ครับพริกเก็บมานี่ครับ พริกกับสวน นี่ครับ ไม่ได้ซื้อครับ นี่ครับปลาไหล ได้ตัวหนึ่ง ลูกชายจะต้มเป็ดอีกแล้ว ซึ่งว่าอร่อยใหญ่ นี่ครับ นี่ไข่นี่ก็เลี้ยงไว้เด้ครับ เรื่องจริงไม่ได้ซื้อเขานะครับ เพราะว่าทุกอย่างแทบจะไม่ได้ซื้อครับ แต่ว่าเป็นไก่พี่สาวเขาเลี้ยงครับ เอาชิมให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะ ตักมาให้ดูจ้า ตักให้ดูนะ เออ เอาชิม นะ นี่แหละครับ ขั่วหนูอาหารบ้านๆ เอง โอเค สุดยอดไหม บอกเดี๋ยวมันกินแต่ข้าวโพดนะ หนูกินข้าวโพดกับหวานนี่นะครับ โอเคครับผมพี่น้อง กับสโลแกนของผมครับ คนขยันครับ ไม่มีวันอดตาย ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสื่อกับเปลกับหมอน นายโชว์ดู ถ้าชอบก็ ถ้าใช่ก็
กดติดตาม
ขอบคุณครับสำหรับการชม กะขั่วหนูอาหารบ้านๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย